สวัสดีครับ อิทธิพรมิตรหมอหลวงพ่อเดิมนะครับ วันนี้ก็จะนำวัตถุมงคลประเภท รูปถ่ายนะครับไพ่ยันต์แล้วก็ นี่นะครับ ด้ามไม้ฝักไม้ สวยๆอีก2เล่มนะครับ ยุคต้นนะครับ ยาว 11 นิ้วใบเขาก็อยู่ที่ประมาณ เกือบ 7 นิ้วนะครับ หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ รัดหวายไว้เก่าๆนะครับเก่าเป็นธรรมชาติมากเลย เสมาใบโพ แบบโบราณนะครับ ยุคต้นๆ ใบของเขาก็ สวยดีนะครับออกแนวแบนๆ กันตรงนี้ ก็รัดแน่นดีนะครับ เป็นอลูมิเนียมขาปิ่นโต สวยเก่าเป็นธรรมชาตินะครับสภาพก็ดี อีกเล่มหนึ่งนะครับ11 นิ้วครึ่งเฉพาะใบก็อยู่ที่7 นิ้ว เล่มนี้ก็งาม ด้ามไม้ฝักไม้ยุคต้นๆเหมือนกันรัดหวายเก่าๆไว้ กันทองเหลืองนะครับ ตรงฝักก็อาจจะมี รอยแยะของไม้นิดนึงนะครับแต่ก็ไม่มีผลต่อการใช้งานอะไร ยังคงความงามไว้ได้อยู่นะครับ ทรงจะคล้ายๆกับ เล่มเมื่อสักครู่เลยครับ ลวดลายเขาก็เสมาใบโพแบบครึ่งใบ ยุคต้นๆนะครับ ยุคต้นๆก็อายุหลักร้อยปีได้การอุดข้างของเขาอุดได้เรียบนะครับเรียบเสมอกับกัน แล้วก็ ต่อมานะครับเป็น วัตถุมงคลประเภท รูปถ่ายของหลวงพ่อเดิมนะครับ อันนี้ก็สวยเหมือนกันนะครับเป็น ขนาดประมาณ6 นิ้วครึ่งนะครับ ถ้าวัดตรงนี้ก็ ประมาณ5 นิ้ว วัดแนวทะแยงก็จะอยู่ที่ ประมาณ เกือบ8 นิ้วได้เลยนะครับ ก็เป็นรูปถ่ายหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพที่ใส่กรอบไว้แล้ว พร้อมตั้งบูชาได้เลยนะครับ เลี่ยมกรอบมา กรอบก็เก่ามากแล้วนะครับ อัดกรอบกระจกไว้ให้พร้อมใช้งาน สภาพก็ยังดีอยู่เลยนะครับ ก็ได้มาจากบ้านคนหนองโพแหละครับสำหรับรูปนี้ เผื่อชื่นชอบนะครับ ก็นำให้ชมกัน แล้วก็ ยันลายหนุมานหลวงพ่อกวยนะครับ อันนี้หลวงพ่อกวยท่านก็วาดเองแล้วก็จานเองเลย ใช้ปากกาหมึกน้ำเงินแล้วก็หมึกแดงนะครับ ในการวาดแล้วก็เขียนออกมา แล้วก็ยังมีรูปถ่ายของท่านเนี่ย แถมไว้ให้ด้วยในกรอบยันหนุมานเนี่ยนะครับ คุ้มมากเลยครับ สำหรับ วัตถุมงคลของหลวงพ่อกวยชิ้นนี้นะครับ หลวงพ่อกวยวาดเองจานเองเลยนะครับ ท่านเป็นคนที่ลายมืองดงามอยู่แล้ว ลายมือจะมีความละเอียดเรียบร้อยมาก ความ ยาวความสูงของเขาก็ จะ สูงกว่า แล้วก็มีขนาดใหญ่กว่าของหลวงพ่อเดิมเมื่อสักครู่นี้หลายเท่านะครับ วัดจากมุมนี้ก็ประมาณ 10 นิ้ว ถ้าวัดแนวทะแยงก็ ประมาณ 17 นิ้วเลยอะครับ ตรงนี้ก็ถ้าวัดจากความสูงก็จะอยู่ที่ประมาณ 13 นิ้วครึ่งถึง 14 นิ้วได้ สวยเก่าดีนะครับ นี่ก็เป็น วัตถุมงคลที่หายากมากๆอีกชิ้นหนึ่ง ก็เหมือนกับหลวงพ่อเดิมนะครับ คือมีขาตั้งไว้ให้ อัดใส่ กรอบไว้แล้วนะครับ สภาพเขาก็ ดูดีนะครับ ได้ไปก็ตั้งบนหิ้งพระก็ได้ บนหัวนอนก็ได้ ในห้องพระก็ได้นะครับ ใช้ เป็น วัตถุมงคลนะครับ ที่เราเอาไว้บูชากัน ก็ประมาณนี้นะครับ ที่นำมาให้ชมกัน ใคร ชื่นชอบสนใจก็ติดต่อสอบถามมาพูดมาคุยกันได้นะครับ ทั้งมีดหมอ ทั้งรูปถ่ายต่างๆ แล้วแต่ทุกท่านจะพินิจพิจารณานะครับ สำหรับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วพบกันใหม่ครับ ขอบพระคุณมากครับ